สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ฟิล์มค่ะ
ฟิวค่ะ
วันนี้ฟิล์มกับฟิวนะคะ ก็ได้รับพัสดุจากร้าน Jullie Toys ค่ะ เป็นร้านใน IG นะคะ ฟิล์มกับฟิวก็จะมาลุ้นกันนะคะ ว่าพี่จูนเจ้าของร้านค่ะ ส่งอะไรมาให้ฟิล์มกับฟิวค่ะ คืออะไรน้องฟิว
หล่อไหมคะ
ไม่ใช่ พี่ถามว่าข้างในนี่คืออะไร เดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะ จะมาลุ้นค่ะ ตัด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 
ตัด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 
เชะเอายัง
ตัด ใช่ไงนะชีสแช่
กับฟิวนี่เผลอเจอเนี่ย
เพอ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจน้องฟิวตอนไม่สบายนะคะ ตอนนี้น้องฟิวนะคะหายไข้แล้วค่ะ
ต้น
แอบดูกันแอบดูกันแอบดูกัน ว้า
ว้าว
ว มองไม่เห็นโดนกระจกบัง
มอง ว้าวอย่างดีเลยน้อง
เลมอนเลมอนเลมอน
ฮะสกุชี่
เลมอน
ฟิล์มของฟิล์มนะคะ ก็แกะออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีสกุชี่ QP นะคะ2ชิ้นแล้วก็
สกูชี่เลมอนกับสกูชี่ลูกพีชนะคะอีกหนึ่งชิ้น
อย่างละ1ชิ้นนะคะ เดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มนะคะ ก็จะมาอ่านโน้ตที่พี่จูนส่งมาให้ค่ะ โอ้โห สวัสดีค่ะ น้องฟิล์ม น้องฟิวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่จูนติดตามน้องๆมาสักพักแล้ว ชอบครอบครัวนี้มากๆเลยค่ะ ดูน่ารักอบอุ่นทั้งครอบครัวเลย พี่ส่งสกูชี่ไปให้เล็กๆน้อยๆนะคะ หวังว่าคงจะชอบกันนะ
ชอบมาก
สุดท้าย <laughs> พี่ขอบคุณน้องๆที่ติดตาม IG ร้าน Jullie Toys และยังคอยกดไลค์ให้บ่อย ทำคลิปน่ารักออกมาเรื่อยๆนะคะ จุ๊บจุ๊บพี่จูน
จุ๊บจุ๊บ
จุ๊บจุ๊บ ขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะ ที่ส่งสกูชี่มาให้ฟิล์มกับฟิวค่ะ
ขอบคุณค่ะนี่นะคะสกูชี่
ที่ฟิล์มถืออยู่นะคะ เป็นสกูชี่ QP 2 ชิ้นค่ะ
จ้ะ ของน้องฟิลนะคะก็จะเป็นสกูชี่เลมอนกับสกูชี่ลูกพีช
น่ารักมากเลยนะคะ แยกประสาทออกไหมน้องฟิล
โอ้หอมมาก
ทำไมดูเหนื่อยๆหอมมาก หอมลูกพีชมากเลยนะคะ โอ้เลมอนแรงแรง กลิ่นเหมือนมะนาวเลยอะ
อัน เหมือนลูกพีช
อะไรลูกพีช ลูกพีช เดี๋ยวฟิล์มกับฟิล์มนะคะ จะมาดูทีละชิ้นค่ะ เริ่มจาก QP ของฟิล์มก่อนเลยนะคะ
ระหว่างรอใส่รอ พี่พิมนี่ไง ตรงหู
ฟิล์มนะคะก็แกะออกมาจากห่อแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะหน้าตาของ QP
ตาเบล
เป็นหน้าเด็กนะคะ แล้วก็อยู่ใน character ที่แตกต่างกันนะคะ ของตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนอยู่ในสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนซูเปอร์ฮีโร่
ซุปเปอร์ฮีโร่
นี่ตรงหน้าก็จะนิ่มๆนะคะ
อีวีซุปเปอร์ฮีโร่
อุ้ยเหม็นจักแร้ นี่ค่ะน่ารักมากๆเลยนะคะ ขอบคุณพี่จูนมากเลยนะคะสองชิ้นนี้คือฟิล์มชอบมากเพราะว่าฟิล์มไม่เคยเห็นเลยนะคะ
สองชิ้นนี้ต้องทำแบบนี้เลยชี้เพราะเป็นสองชิ้น
น่ารักอะ แท็กนะคะก็เหมือนกันค่ะ นี่นะคะด้านหลัง สายคล้องเส้นนี้นะคะจะเป็นสีแดงค่ะเส้นนี้จะเป็นสีฟ้านะคะเดี๋ยวฟิล์มกับฟิวนะคะจะให้ดูแบบใกล้ๆค่ะเริ่มจากชิ้นนี้กันเลยนะคะลักษณะของสกุชชี่ชิ้นนี้นะคะจะเป็นตัวเด็กค่ะอยู่ในชุดซูเปอร์ฮีโร่สีขาวนะคะแล้วก็ตรงนี้จะเป็นสีฟ้า สายเข็มขัดสีดำนะคะแล้วก็หัวเข็มขัดสีเหลือง ถุงมือแล้วก็ถุงเท้านะคะจะเป็นสีน้ำเงินค่ะมีลายเส้นอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านหลังก็จะเป็นสีขาวล้วนเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะฟิล์มชอบมากเลยเพราะนิ่มมาก นิ่มมากเลยนะคะชิ้นเล็กมาก เดี๋ยวมาดูชิ้นต่อไปกันเลยค่ะ ชิ้นนี้นะคะก็จะเป็นตัวเด็กเหมือนกันค่ะอยู่ในชุดเหมือนสัตว์ประหลาดในเรื่องอุลตร้าแมนนะคะ เพื่อนๆคุ้นกันไหมเอ่ยหน้าตาอย่างนี้ เป็นตัวสีฟ้านะคะตรงกล้ามก็จะเป็นสีเงินค่ะตรงนี้นะคะก็จะเป็นสีเงินค่ะ มีลายเส้นตรงนี้ค่ะ ส่วนใหญ่นะคะจะเป็นสีฟ้าหมดเลยค่ะ ชิ้นนี้ก็จะนิ่มๆนะคะ ชิ้นนี้นะคะน่ารักมากๆเลยค่ะต่อไปนะคะมาดูของน้องฟิวกันเลยค่ะ
ของน้องฟิวนะคะก็จะเป็นลูกพีชกับเลมอนค่ะ เลมอนนะคะก็จะเหมือนของไอบูมเลยค่ะเพราะว่านิ่ม slow นะคะหอมมากด้วยฟิล์มมันนี่คืออะไรหรอ
อันนี้คือลูกพีช
ลูกพีช
แต่ว่าสีนี้นะคะฟิล์มไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าเป็นสีส้ม
จัดเป็นจิ๋ว
เป็นแบบมินิ
จัดนิ่มมากๆนะคะ
แล้วก็ slow มากเลยค่ะ
เดี๋ยวน้องฟิวนะคะจะให้พี่ฟิล์มช่วยรีวิวหนึ่งอันค่ะ
นี่นะคะลูกพีช
ลูกพีช
slow แล้วก็หอมมากเลยนะคะ
อันนี้จะเป็นเลมอน
น่ารักอ่ะเดี๋ยวฟิล์มนะคะจะรีวิวให้ดูแบบใกล้ๆค่ะก็จะเป็นแบบ
เลมอน
size mini นะคะลูกพีชเป็นสีออกส้มๆนะคะเหลืองๆมีใบด้วยค่ะแล้วก็จะมีก้านนะคะสีน้ำตาล ที่ห้อยนะคะก็จะเป็นสีเงินค่ะเป็นสีธรรมดานะคะ แต่ว่าลูกพีช slow แล้วก็หอมมากๆเลยค่ะ เนื้อนิ่มมาก slow มากเลยนะคะตอนบีบนะคะกลิ่นฟุ้งเลยค่ะเป็นกลิ่นลูกพีชที่หอมมาก นี่นะคะลูกพีชของพี่จูนค่ะที่ส่งมาให้นะคะทั้งหอมแล้วก็ slow มากๆเลยค่ะ ต่อไปนะคะมาดูของน้องฟิวกันเลยค่ะเป็นเลมอน
นี่นะคะเลมอนของน้องฟิวค่ะนุ่มอย่างกับลูกชิ้นเลยน่ากินมากๆเลยนะคะ พอบีบปุ๊บกินออกมาเลย นุ่มและ slow มากเลยนะคะ Slow food food.
ขอบคุณพี่จูนจากร้าน Jullie Toys มากเลยนะคะ IG ก็ตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ฟิล์มกับฟิวนะคะ ชอบสกุชี่ทั้ง 4 ชิ้นนี้มากเลยนะคะ ทั้ง QP แล้วก็ลูกพีชกับเลมอนนะคะ
จ้ะ
หอมมากๆเลยค่ะ แล้วก็ slow มากเลยนะคะ ติดตามฟิล์ม
ฟิล
ได้ที่ YouTube Facebook Happy Channel แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
Happy Channel
บ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่ฟิล์มน้องฟิล์มมีข่าวดี
ฮะ
น้องฟิล์มไม่ต้องหูใหม่แล้ว
ตื่นเต้นมาก